วันนี้นะครับเรา AKK Racing นะครับวันนี้ผมซันนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวท่อนะครับ ท่อตัวนี้จะเป็นท่อสำหรับใส่ Exciter นะฮะรองรับสเปค 180 cc ถึง 250 cc นะ ก็มาดูกันที่สเปคนะครับ วันนี้สเปคคอท่อก็จะเป็น 35 มิลนะครับ เป็นคอสแตนเลสนะครับ พร้อมกับมีตัวฝังไว้วัด AF ไว้เวลาจูนนะครับสำหรับใครที่ต้องการจูนเสียบ AF นะครับ ก็มีรูไว้ฟังก์ชันเสริมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเชื่อมนะ ก็ตัวท่อนะครับ เป็นท่อสร้างนะครับท่อสร้างสักใบนะครับ ขนาดนะครับคอ 35 มิล แล้วก็มีรูท้ายนะครับ ที่ใหญ่เพียงพอต่อการรองรับ modify นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามา test เสียงกันเลยนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เรามาฟังเสียงกันนะครับสำหรับท่อตัวนี้นะ ท่อสร้างนะครับสำหรับใส่ 180 ถึง 250 CC นะครับ สำหรับเสียงตัวนี้ผมว่าเสียงค่อนข้างแน่นดีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเบิ้ลกันดูนะครับ เสียงค่อนข้างแน่นนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับท่อสร้างนะครับ ติดต่อเรามาได้เลยนะครับ มีพร้อมจัดส่งครับ